ไฟแช็กนะคะ มันเป็นสิ่งสำคัญในการไปแคมป์ จริงๆแล้วอยู่ที่บ้านเราก็ต้องใช้ไฟแช็กในการจุดไฟ จุดตะเกียง หรือว่าใช้อะไรเผาหรือว่าอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะคะ ตัวไฟแช็กเนี่ยมันก็จะมีหลายหลายรูปแบบหลายทรงเนาะ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่เวลาที่เราใช้แล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าราคาถูกๆเนี่ย เราก็ทิ้งได้นะคะ ตัว ยี่สิบ บาท เราก็ทิ้งได้ ตัวไม่กี่บาทเราทิ้งได้ แต่บางทีไฟแช็กของคนแคมป์เนี่ย ราคาหลักร้อยปลายนะคะ ปลายๆจะไปถึงพันหรือว่าพันกว่าบาท ฉะนั้นเวลาเราใช้ครั้งหนึ่งแล้วทิ้งเนี่ย มันก็ไม่สมควรเนาะ เพราะว่าราคาค่อนข้างที่จะสูง ฉะนั้นเวลาที่เราใช้ไปแล้วเนี่ย ตัวแก๊สมันก็จะค่อยๆหมดไปเรื่อยๆ นี้ถ้าเราตัวแก๊สหมดเราจะทิ้งไหม เราไม่ทิ้งอยู่แล้ว แต่ว่าเราจะทำยังไงให้มันมีแก๊สเข้าไปเพื่อที่จะใช้งานต่อได้โดยการเติมแก๊สนะคะ วันนี้เอามาดูกันว่าตัว SOTO นะคะ Adapter Fuel Adapter ก็คือตัวตัวเติมแก๊สนะคะ ทีนี้ตัวเติมแก๊สเนี่ยตัวเนี้ยเป็นตัวหัวแปลงนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นแก๊สกระป๋อง แก๊สกระป๋องยาว ตัวแก๊สกระป๋องยาว หัวมันจะใหญ่นะคะ มันไม่สามารถเติมแก๊สได้ ตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวเติมแก๊ส ฉะนั้นตัวเติมแก๊สเนี่ย เวลาที่ที่เราเติมเนี่ย มันจะเล็กมากนะคะ หัวตรงนี้ไม่สามารถเข้าไปหรือว่าเติมได้นะคะ ฉะนั้นเราจะใช้ตัว Adapter Adapter คือตัวแปลงหัวให้มันเล็กลง เพื่อที่จะเติมแก๊สเข้าไปในไฟแช็กได้นะคะ แต่ทีนี้เราจะใช้ตัวที่เติมแก๊สตัวนี้ เห็นไหมคะ ปลายหัวเขาจะเล็กหน่อย ดังนั้นพอปลายหัวเขาเล็กหน่อยเนี่ย เราสามารถเติมได้ แต่มันจะต้องใช้กับแก๊สกระป๋องซาลาเปา ฉะนั้นแก๊สกระป๋องซาลาเปาเนี่ย เป็นแก๊สรุ่นไหน ยี่ห้ออะไร ใช้ได้หมดเลยนะคะ เขาจะมี safety ตรงนี้เพื่อกันไม่ให้มาโดนก้าน เดี๋ยวก้านหัก เวลาที่เราเก็บหรือใส่กระเป๋าไว้นะคะ แต่เวลาเราใช้เราก็พลิกได้ สามารถพลิกได้สองด้านเลยค่ะ โอเค ทีนี้เราก็จะเตรียมตัวแก๊ส แล้วก็หัว Adepter แปลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวไฟแช็ก SOTO นะคะ เราสามารถดูตัวแก๊สได้ มีช่อง ส่วนใหญ่แล้วไฟแช็กจะมีช่องให้ดูอยู่แล้วนะคะ ว่าเรามีน้ำแก๊สอยู่ที่เท่าไหร่ ตัวไฟแช็ก ตัวไฟแช็ก ยี่สิบ บาท ก็มีค่ะ นะคะ แบบโซโตะ ไฟเปลว นะคะ ก็จะมีตัวที่มองแก๊สได้ด้วย ตัวนี้ก็จะมีนะคะ ก็สามารถเติมแก๊สได้ตรงนี้ เหมือนกันนะคะ ทุกตัวเติมได้หมดเลยค่ะ อ่า ทีนี้มาดูไฟ ไฟแช็กที่บ้าน ก็มีช่องเหมือนกันค่ะ นะคะ ให้เรามองแล้วก็มีรูด้านก้นไว้สำหรับเติมแก๊สได้ด้วยนะคะ ดังนั้นไฟแช็กพวกนี้ที่เราใช้ในบ้านก็ดีหรือว่าเอา เอาไปใช้ในแคมป์ก็ดี เป็นไฟแช็กแคมป์ก็ดีนะคะ เราสามารถเติมแก๊สได้หมดเวลาที่ใช้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอ่อ ใช้จนแก๊สหมดหรือว่ามันพร่องลงนะคะ เพื่อที่จะมีน้ำแก๊สเวลาที่เราไป ใช้หรือไปแคมป์ อ่ะ ทีนี้เรามาดูไฟแช็ก ที่เราใช้ในบ้านก่อนเลย เวลาที่เราจะเติมแก๊สนะคะ เราจะต้อง เอาไฟแช็กทิ่มลงแบบนี้นะคะ แล้วก็ นำตัวที่เป็นหัว Adepter กระป๋องแก๊สนะคะ จิ้มลงไปแบบนี้คว่ำลงเหมือนกัน นะคะ เพื่อที่สามารถเติมได้ เราจะถ่ายจากด้านบนลงด้านล่างนะคะ นี้เวลาที่เราใส่เข้าไปนะคะ เวลาที่เราใส่เข้าไปให้เราดู โอเค ว่ามันลงล็อกแล้วนะ ตรงกับ ก้านด้านใน เราก็กดเลยค่ะ แป๊บเดียวค่ะ เราก็จะเริ่มเห็นน้ำแก๊สละ เห็นไหมคะ เริ่มเห็นน้ำแก๊สแล้ว อันนี้คือหมดจริงๆนะคะ แล้วก็เพิ่งเติม อ่า ทีนี้เราก็เสียบเข้าไปอีกค่ะ แป๊บเดียวเต็มแล้วค่ะ ตอนนี้เต็มละ เนี่ยไม่เห็นละ เพราะว่ามันอยู่ประมาณนี้ เต็มแล้วค่ะ ตัวสีดำแบบนี้ไม่มีนะคะ ต้องดูว่ารุ่นไหน เขามีช่องให้อะค่ะ แต่ว่าวิธีการเติมอาจจะเป็นคนละแบบกัน มันจะไม่มีก้านด้านใน อ่ะ ทีนี้มาดูตัวไฟแช็กโซโตะกันนะคะ อยู่ตรงนี้ อืม อันนี้มันเต็มอยู่แล้วนะคะ นี่ก็เหมือนกันค่ะ อืม ถ้าเกิดว่าเห็นไหมคะ ถ้าเราเสียบแล้วไม่ตรง แก๊สมันก็จะกระจายออกมา ถ้าเสียบตรงเห็นไหมคะ มันจะไม่มีแก๊ส กระจายออกมาเลยนะคะ ฉะนั้นตัวรูตรงนี้มันจะต้องเข้าไปอยู่ในนี้ มันจะมีช่อง มันจะเล็กกว่า มันก็เลยเข้าไปในรูนี้ แล้วก็กดลงไป อ่า ถ้าเต็มบางทีมันก็จะมีละอองเปลวๆออกมา อ่า ตัวนี้ด้านนี้ก็มีนะคะ นี่คือไฟแช็ก ยี่สิบบาท โอเคค่ะ เต็มแล้วค่ะ นะคะ ตัวหัว Adepter ตัวนี้เรา อ่า เวลาถอดนะคะ เป็นเรื่องปกติที่จะมีแก๊สไหลออกมา ตัวหัว Adepter ตัวนี้นะคะ สามารถใช้กับตัวกระป๋องแก๊สซาลาเปาได้หมดเลยใช่ไหมคะ ทีนี้เวลาที่เราใช้นะคะ เสร็จแล้วเราก็สามารถเก็บได้ปกตินะคะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ แคมปิ้งที่เป็นตัวแทนจำหน่ายหรือนำเข้าหรือจำหน่ายตัวโซโตะนะคะ ลองสอบถามดูได้นะคะ หรือใน Lazada Shopee ก็มีนะคะ ลอง search หาดู SOTO Fuel Adapter นะคะ ก็คือตัว ตัวหัวแปลงสำหรับเติมแก๊ส อ่า หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ